สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Fishing by tee นะครับผม ออกเรืออีกแล้วนะครับวันนี้ออกกับเรืออิรวดี กับทีมงานแห้วนะครับวันนี้ เอาแล้วเอาแล้ว เอาอยู่ครับผมอยู่ครับ
ปลาเลยวะ
อยู่ครับไปหยัง ไปหยังไอ้ยาข้างหม้อนะครับไซส์สวยๆ โอ้โห ไส้พุ่งเลย อยู่ไหน มาอะไรเอ่ย
เมนรั่วมองไม่เดินนะ เอาอีกแล้วโอ้ย
อยู่ครับผมอยู่ครับ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม
อยู่ครับอยู่ครับ มาแล้วอีกตัวนึงไซส์เรากันหนึ่ง ลูกเก๋า เอาขึ้นมาเปลี่ยนตาเบ็ดก่อนไหมทำไม เอาที่ผมนี่
ปลาเล็ก
ไม่เอาตาเล็กกว่านั้นแล้วก็ มัดให้มันถูกก่อน คือมันพลิกหน้าหลบหลังอยู่ ใหญ่เว้ยตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตัวนี้ใหญ่
อะไรอ่ะนี่
ตัวนี้ใหญ่
สวิงสวิง
ตัวนี้ใหญ่ โอ้ย ไอ้ยอไอ้เก๋าครับไอ้เก๋าใส่ดีเลยครับ
โอ้ ไม่
ข้างเสาเลยข้างเสาอ่ะ กุ้งเป็นกุ้งตายแดกหมดตอนนี้ ไอ้ปลาหน้าเกี่ยว ทำเหยื่อลงหน้าดินยังไง เนี่ยปลา หลังปลาทูหลังเขียว เอาอีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อยู่อีกแล้ว แต่ขวดแต่ละทีก็ไม่อ้าวหลุด ขวดแบบนี้แต่ละทีก็ไม่ไหวนะครับไม่รู้คันเบ็ดเอาอยู่เฉย เกี่ยวคางมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเขาเรียก ปลาพวงเลยครับผมโอ้โห สุดยอดหางแข็งเบาๆเลยไซส์ใหญ่ด้วย โอ้โห โอ้หน้าลอยหน้าลอยหน้าลอย สุดยอดนะครับผมสุดยอดสุดยอดสุดยอด อย่าให้หลุดนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหมาแล้วครับประมาณจัดแล้วครับวันนี้ เบ็ดของเขาได้ทำงานแล้วนะครับ
อย่านะ
ทำงานดีจังวันนี้
ระวังระวังระวังกดขั้นหน่อยกดขั้นหน่อยระวังระวังอย่าให้มันเข้าใต้เรือนะ โอเค
ปลาอะไรวะ
ดูครับว่าจอหรือนกเขา ผมว่านกเขา
เขา
ว่าแล้วนะครับผมว่านกเขาแล้ว
มาแล้ว
ชัดเจน โชว์หน่อยโชว์หน่อย
หลายรอบ
ชัดเจนนะครับนกเขา
ต้องเป็นไม่กิน
นกเขานะครับไม่ใช่นกเรา โอ้โหสวยงามสวยงาม
ติดอยู่ปลายปากนิดเดียว